อนเรื่องความชอบธรรมพวกนี้ก็ไม่เข้าใจว่าความชอบธรรมคืออะไรถามเปาโลบอกว่าชอบธรรมอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจว่าความชอบธรรมหมายถึงความถูกต้อง งั้น คุณจะได้รับมากจากพระเจ้าหรือได้รับน้อยขึ้นอยู่กับคุณเองว่าคุณจะยังเป็นเด็กต่อไปหรือเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ยิ่งเติบโตขึ้นมากเท่าไหร่ยิ่งได้รับการสำแดงมากขึ้นเท่านั้นงั้นคุณไม่สามารถที่จะไปชี้ได้โอ้ยคนนี้เขาเชื่อเรื่องของภาษาแปลกๆนะ คนนี้เขาเชื่อเรื่องของฤทธิเดชนะ ดังนั้นคนนี้เขาเติบโตฝ่ายวิญญาณเขาอาจจะเป็นทารกที่ทารกที่สุดในคริสตจักรเลยก็ได้ ดูได้ยังไงครับ วันๆเขาพูดถึงตัวเองหรือพูดถึงพระเจ้า วันๆเขาพูดถึงแผนงานของพระเจ้าหรือแผนงานของตัวเอง วันๆเขา ดำเนินในความรักหรือดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนัง เอเมน การงานของเนื้อหนังนั้นเห็นได้ชัดถ้าเช่นนั้นการงานฝ่ายวิญญาณก็ต้องเห็นด้วยได้ชัดเช่นเดียวกันพระคัมภีร์ได้เปรียบเทียบกับต้นไม้ ต้นไม้เราเห็นสิ่งหนึ่งได้ชัดก็คือผลของมัน ผมเองรู้จักต้นไม้ไม่กี่ต้นในโลกนี้นะครับผมรู้จักเพียงแค่ต้นกล้วย เพราะว่าลูกมันเห็นได้ชัดนอกเหนือจากต้นกล้วยแล้วผมไม่ค่อยรู้แล้วมันต้นอะไรบ้างแต่ถ้าอยากจะรู้มันเป็นต้นอะไรผมต้องเดินไปดูใกล้ๆไปดูอะไรครับไปดูก้านมันหรือเปล่า ดูใบมันหรือเปล่า ผมไปดูผลของมัน แล้วผมจะรู้อ๋ออันนี้ต้นพริกนะเพราะมันมีมันมีพริกอยู่ เรากลับไปที่กาลาเทียบทที่ห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะไปดูลักษณะของคนที่เป็นผู้ใหญ่ เมื่อสักครู่นี้เราได้ดูไปแล้วนะครับว่าเปาโลบอกว่าพวกโครินธ์เนี่ยเป็นพวกที่ ไม่สามารถที่จะรับอาหารแข็งได้พวกเขาเป็นเด็กทารก แล้วก็ส่วนหนึ่งท่านบอกเพราะว่าพวกเขายังดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนังดังนั้นคนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจึงไม่ดำเนินตามฝ่าย เนื้อหนังหรือดำเนินตามฝ่ายวิญญาณนั่นเองนะครับในข้อที่ยี่สิบสองถึงข้อที่ยี่สิบสามฝ่ายผลของพระวิญญาณหรือผลของวิญญาณของคุณ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับพระเยซูบอกว่าถ้าท่านเข้าสนิทอยู่ในเรา นะท่านจะเกิดผลมากเราเป็นเถาท่านทั้งหลายเป็นแขนง แน่นอนผลไม่ได้เกิดขึ้นขึ้นที่เถานะครับผลเกิดขึ้นที่แขนงแล้วท่านทั้งหลายคือแขนงผลเกิดขึ้นที่คุณไม่ได้เกิดขึ้นที่พระวิญญาณ คำว่าวิญญาณกับพระวิญญาณในภาษากรีกนั้นใช้ตัวเดียวกันขึ้นอยู่กับผู้แปลจะแปลว่าวิญญาณหรือพระวิญญาณ งั้นในข้อนี้เป็นการกล่าวถึงผลดังนั้นจึงเป็นผลของวิญญาณ เอเมน งั้นผลของวิญญาณนั้นคือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนเรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลยอยากรู้ไหมว่าผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเป็นยังไง เห็นได้ชัด มองไปที่ต้นแล้วจะเห็นผลและผลแรกที่คุณจะเห็นในตัวเขาคือความรัก และเขาไม่ใช่ดำเนินในความรักและเครียดนะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวต่อไปว่าพวกเขามีความอะไรครับ ปลาบปลื้มใจ สันติสุข อดกลั้นใจนั่นหมายถึงบังคับตนเองได้ มีความปราณีมีความดี มีความสัตย์ซื่อนะครับมีความสุภาพอ่อนน้อม เคยเห็นผู้นำคริสตจักรที่ไม่มีความสุภาพอ่อนน้อมไหม และอ้างว่าเฮ้ยฉันได้รับการเจิมเยอะเจิมแล้วพี่น้องครับ พระเยซูมีใครได้รับการเจิมมากกว่าพระเยซูบ้าง ฮะ มีใครในโลกนี้ได้รับการเจิมมากกว่าพระเยซูบ้าง ไม่มีและใครที่อ่อนน้อมถ่อมตนที่สุดในโลก พระเยซูถ้าคุณได้รับการเจิมจริงคุณจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่อ่อนโยนและสุภาพ นั่นแหละคือคนที่ได้รับการเจิม เอเมน แต่สิ่งที่เรามักจะเห็นมักมักจะตรงกันข้าม บางครั้งผู้รับใช้เดินเข้ามานะครับ จับขอบเนี่ย เดินลอยหน้าลอยตา เดินบนพรมพรมแดง พระเยซูเดินข้างถนน พระองค์เดินไปหาคนโรคเรื้อน พระองค์เดินไปหาคนยากจน แต่หลายคน เดินอยู่บนพรมแดง ไม่เคยที่จะลงมาเพื่อช่วยเหลือสมาชิกที่บาดเจ็บ นั่นไม่ใช่การเจิมนะครับการเจิมจะทำให้คุณ อ่อนน้อมถ่อมตนมากยิ่งขึ้นเอเมน และนี่คือสิ่งที่จะต้อง เติบโตมากขึ้นผมตั้งใจแล้วว่าปีหน้าเมื่อคุณมองผมคุณจะเห็นความรักมากกว่าวันนี้ และปีหน้าคุณมองเห็นผมคุณจะเห็นความปลาบปลื้มใจมากกว่าตอนนี้ผมจะยิ้มได้กว้างมากกว่านี้ ผมยังเหลือเนื้อที่อีกเยอะเลยกว่าจะถึงหูเนี่ย ปีหน้าคุณเห็นผมคุณจะเห็นความมีสันติสุขมากขึ้น คุณจะเห็นความอ่อนน้อมถ่อมตนได้มากขึ้น และผมมีความคาดหวังเหมือนกันว่าปีหน้าผมจะเห็นสิ่งเหล่านี้ในชีวิตของคุณได้มากขึ้นด้วยเหมือนกัน นั่นแหละเขาเรียกว่าการเติบโตฝ่ายวิญญาณเรื่องการอัศจรรย์มาอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกที่เรารับความรอด เปาโลไปประกาศเจอสิบสองคนไม่เคยได้ยินเรื่องพระเยซูแต่ได้ยินเรื่องของอ่าได้ได้รับบัพติศมาในน้ำจากยอห์นผู้ให้บัพติศมาหลังจากเปาโลประกาศกับสิบสองคนนี้คนเหล่านี้ได้รับพระเยซูเป็นครั้งแรกหลังจากที่วางมือให้หนึ่ง พระคัมภีร์บอกพวกเขาพูดภาษาแปลกๆและพยากรณ์หรือเผยพระวจนะ ถามว่าคนเหล่านี้เป็นอะไรครับผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณหรือเปล่า เพิ่งบังเกิดใหม่เป็นทารกฝ่ายวิญญาณเพิ่งรับการวางมือยังไม่ได้กลับบ้านพวกเขาทำอะไรกันแล้ว พูดภาษาแปลกๆและ เผยพระวจนะ วันนี้ทุกวันนี้ใครๆก็อยากจะเผยพระวจนะ อยากจะเผยเผยอนาคต อยากจะเผยอยากจะเป็นคนที่ทั้งคริสตจักรหันมามองและยกชูขึ้น การเผยพระวจนะนั้นมีเพียงมีไว้เพื่อเสริมสร้างหนุนจิตและชูใจไม่ได้พยากรณ์อนาคตครับ เอเมน การพูดถึงอนาคตเป็นเรื่องของถ้อยคำอันประกอบด้วยสติปัญญาซึ่งต่อไปผมจะสอนเรื่องของอาการสำแดงของพระวิญญาณนะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะกลับมาพูดเรื่องนี้ ดังนั้นคุณไม่สามารถชี้ไปได้โอ้คนนี้อยู่ตำแหน่งนี้เขาเติบโตฝ่ายวิญญาณไปดูซิว่าเมื่อปัญหาเจอเข้ามาในชีวิตเขาเขาตอบสนองกับปัญหาอย่างไง เอเมน เวลาเขาอยู่ที่บ้าน เขาตอบสนองกับสามีหรือภรรยาของเขายังไง เอเมนการงานของเนื้อหนังหรือ ผลฝ่ายวิญญาณ ถ้าเขาอือ อย่างนี้เป็นไรครับ ฮะ คุณลองคิดดูถ้าผมอยู่บ้านผมตบตีภรรยาทั้งวัน <laughs> ผมโตไหม หรือผมตอบสนองด้วยความรัก อดทนนานกระทำคุณให้เชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ เอเมน นี่แหละคือการเติบโตที่แท้จริงนะและพระเจ้าก็ต้องการให้เราทำแบบนี้ เราได้ดูแล้วนะครับ ว่าคุณลักษณะของ เด็กฝ่ายวิญญาณกับผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเป็นอย่างไรดังนั้นเราจะไปดูขั้นต่อไปว่าแล้วเราจะทำยังไงให้เราเติบโตขึ้นได้ เช่นเดียวกับฝ่ายธรรมชาติเมื่อเราเกิดมา อาหารอันดับแรกที่เราจะต้อง รับเพื่อที่การเพื่อที่เราจะเติบโตคือน้ำนม เราจะรับไปจนถึงวันหนึ่งที่เราจะเริ่มกินของอ่อนจนกลายเป็นของแข็ง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องมีการออกกำลังกายด้วยเพื่อที่ร่างกายเราจะได้แข็งแรง ดังนั้นผมอยากจะพูดถึงสามขั้นตอนที่ช่วยทำให้เราสามารถ เติบโตฝ่ายวิญญาณได้ขั้นที่หนึ่งนะครับคุณจะต้องรับอาหาร ไม่ว่าอาหารนั้นจะเป็นในลักษณะของน้ำนมหรืออาหารแข็งก็ตาม ขั้นที่สองคุณจะต้อง ออกกำลังกาย เอาผมให้สองขั้นแล้วกัน คุณจะได้จำได้เดี๋ยวบอกโอ้ยอาจารย์สามขั้นจำยาก ผมให้สองขั้นแล้วผมขอถามแล้วกัน ขั้นที่หนึ่งคืออะไรนะ รับอาหารไม่ว่าจะเป็นน้ำนมหรืออาหารแข็งสองคือ ออกกำลังกาย เอาละขั้นที่หนึ่งนะครับเราจะรับอาหารฝ่ายวิญญาณอะไรคืออาหารฝ่ายวิญญาณ ฮะ พระวจนะ แน่ใจนะ เปิดดูหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อสองด้วยกันนะครับ เช่นเดียวกับทารกแรกเกิดจงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์เพื่อโดยน้ำนมนั้น ท่านอาจจะทำให้ท่านทั้งหลายเจริญขึ้นสู่ความรอดอะไรที่จะทำให้เราเจริญขึ้นพระคัมภีร์บอกน้ำนมและน้ำนมนั้นคืออะไรครับ น้ำนมนั้นก็คือพระวจนะของพระเจ้านั่นเองพระเยซูได้ตรัสไว้ในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่ว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่ด้วยทุกถ้อยคำที่มาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าเปรียบได้กับอาหาร ที่เรารับประทานเข้าไปหรือคุณสามารถกล่าวจากข้อนี้ได้ว่าพระวจนะของพระเจ้าคืออาหารฝ่ายวิญญาณ เมื่อคุณอ่านพระคัมภีร์สัปดาห์ละครั้งคือเช้าวันอาทิตย์เมื่อผมบอกให้คุณเปิด คุณจะเติบโตแค่ไหนครับ ผมมีคำถามนะครับถ้าผมให้ลูกชายของผมกินอาหารสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เขาจะโตไหม ไม่โต ฝ่ายวิญญาณก็เช่นเดียวกันถ้าพระคัมภีร์ของเราซื้อมาสิบห้าปีแล้วยังใหม่เลยนะครับ ไม่มีแม้กระทั่ง รอยนิ้วมือ <laughs> เราจะโตไหม ไม่มีวันโตเอเมนเราจะเป็นคริสเตียนไปจนกระทั่งวันสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ ลมหายใจสุดท้าย ได้หมดไป เราจะจากโลกนี้ไปในสภาพทารกฝ่ายวิญญาณ เอเมน มีใครอยากไปสภาพนั้นบ้าง ไม่มีแต่มีใครบ้างอยากที่จะจากโลกนี้ไปในสภาพที่เติบโตฝ่ายวิญญาณ พาคนอีกมากมายมาสู่แผ่นดินของพระเจ้าเกิดผลเป็นอันมาก ใช้ชีวิตเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์มีไหม อ่างั้นเริ่มต้นจากการรับพระวจนะของพระเจ้าเป็นอาหารขั้นที่สองนะครับ กินเข้าไปแล้วไม่ออกกำลังกาย ผมอยากจะอธิบายให้ฟังนะครับคุณเคยเห็นคน คนที่เขาเล่นกล้ามไหม เขากินนะครับกินอย่างกับม้า แต่เขาออกกำลังกายหนักในที่สุดตัวเขาใหญ่ มีแต่กล้าม แต่เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ เขาอายุสี่สิบปีไปแล้ว เขายังคงกินเหมือนม้าอยู่ แต่เขาไม่ออกกำลังกายแล้ว ในที่สุดเขาก็กลายเป็นเป็นม้า เอเมนนอนกระปวกกระเปียกอยู่กับบ้านนะครับ บางครั้งเราดูหนังฝรั่งเราชอบโอ้โหคนนี้หล่อจังกล้ามบึกบึกขึ้นมาจากน้ำนะครับกล้ามบึกบึกผู้ชายทั้งหลายดูฉันอยากจะเป็นแบบนี้ นะแต่ดูสิ เราเป็นไหม สำรวจพุงของแต่ละคนดู ใครๆก็ชอบทั้งนั้นแหละแต่เราเป็นได้ไหม เพราะเราไม่ได้ทำอย่างที่เขาทำ เราไม่ได้ออกกำลังกายงั้นคนสองคนกินเท่ากันอีกคนนึงกินแล้วแข็งแกร่งอีกคนนึงกินแล้วอ่อนแอ เป็นไปได้ไหมครับ ฝ่ายวิญญาณก็จริงก็ก็ก็เหมือนกันบางคนมาคริสตจักรโอ้ได้รับพระวจนะไปเยอะ แต่ออกกำลังกายบ้างไหมในฝ่ายวิญญาณ ไม่ออกมาฟังอย่างเดียวแล้วกลับบ้านแม่ชอบมากเลยอาจารย์เทศนาซื้อเทปซื้อ ดี วี ดี ซื้อ ซี ดี วี เอช เอส เอ็ม พี ทรี เอ็ม พี โฟร์ เก็บไว้เต็มบ้านเลยนะครับ แถมซื้อไปแจกคนอื่นด้วย แต่โตไหม เมื่อสถานการณ์ร้ายๆเข้ามาในชีวิตตอบสนองยังไง เนื้อหนังหรือฝ่ายวิญญาณ แบบนั้นโตไหม ผมไม่สนใจคุณจะติดป้ายความเชื่อขนาดใหญ่ ใหญ่ขนาดไม่มีที่ข้างหลังที่จะติด แต่ถ้าคุณไม่ดำเนินในฝ่ายวิญญาณไม่ออกกำลังกายฝ่ายวิญญาณคุณจะไม่โตผมอยากให้เปิดดูในหนึ่งทิโมธีด้วยกันนะ บทที่สี่ข้อที่แปดได้กล่าวไว้ว่าเพราะว่าถ้าการฝึกทางกายหรือการออกกำลังกาย มีประโยชน์อยู่บ้าง ออกกำลังกายมีประโยชน์ไหมครับ พระคัมภีร์บอกมีนะ ทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกทางเพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตอนาคตด้วย มีใครอยากได้ประโยชน์ในชีวิตปัจจุบันและในอนาคตบ้างยกมือขึ้น สิ่งนี้จะเข้ามาก็ต่อเมื่อคุณทำตามเงื่อนไขในตอนแรกก่อน พระคัมภีร์บอกว่าการฝึกทางร่างกายหรือการออกกำลังกายมีประโยชน์อยู่บ้างแต่ทางของพระเจ้านี่คือการตัดนะครับคำบางคำออกเพราะพูดไปแล้ว เพราะคำหลักในข้อนี้คือคำว่าออกกำลังกายดังนั้นการออกกำลังกายในทางของพระเจ้า มีประโยชน์ในทุกทาง เมื่อมีคนขับรถมาแล้วบีบแตรใส่คุณแล้วคุณจะฝึกด้วยพระวจนะเอเมน ฝึกยังไง อ่ะสมมุติว่าคุณจะเรียนฟันดาบ อยู่ดีคุณหยิบดาบเข้ามาฟันเลยหรือเปล่า คุณทำไงก่อน คุณจะต้องทำท่าที่ครูเขาสอนวางแบบนี้แบบนี้แบบมีใครดูเรื่อง คาราเต้คิดบ้าง จะภาคเก่าหรือภาคใหม่ เขาจะมีท่าให้คุณฝึก ฝึกฝึกจนกระทั่งสถานการณ์จริงเข้ามาคุณสามารถที่จะตอบสนองได้อย่างถูกต้องการฝึกในทางของพระเจ้านั้นเช่นเดียวกันเมื่อมีคนด่าคุณกลับมาคุณฝึกเลยที่จะบังคับ บังคับเนื้อหนัง เชื่อในส่วนที่ดีของเขา ไม่ตอบสนอง การร้ายด้วยการร้ายแต่ตอบสนองการร้ายด้วยการดีข้อพระคัมภีร์เป็นตับค่อยๆหลั่งไหลออกมาแล้วคุณก็ตอบสนองด้วยทางของพระเจ้านี่แหละคือการฝึกในทางของพระเจ้า เอเมน เคยทำแบบนั้นบ้างหรือยัง เมื่อมีคนเอาชื่อของคุณไปพูดให้เสียหาย ในฝ่ายเนื้อหนังคือคุณจะต้องเอามันคืนคุณจะต้องสร้างเรื่องแล้วก็ไปด่าเขากลับคืนแต่ในทางของพระเจ้านั้นจะเป็นสิ่งที่ให้คุณฝึกออกมาขั้นที่หนึ่ง นะอย่าตอบแทนการร้ายด้วยการร้าย สอง จงกล่าวถึงสิ่งที่ดีของเขาอยู่เสมอ ดำเนินในความรักยกโทษให้กับศัตรูงั้นขั้นตอนเหล่านี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะวิญญาณจะให้คุณได้เรียนอ่าได้จำได้ถึงสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไป ถึงเวลานั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกตอบสนองตามฝ่ายเนื้อหนังหรือวิญญาณ ถ้าคุณเลือกตอบในฝ่ายวิญญาณคุณจะแข็งแกร่งขึ้นในฝ่ายวิญญาณเช่นเดียวกับคนที่ฝึกทางกาย ฝึกหนักเจออุปสรรคหนักๆแล้วฝึกแล้วเขาแข็งแกร่งขึ้นมีกล้ามเนื้อคุณจะมีกล้ามเนื้อฝ่ายวิญญาณเช่นเดียวกัน เอเมน เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยเวลาเป็นปัจจัยเดียวแต่เกิดจากการตัดสินใจของคุณวันนี้คุณได้เรียนแล้วนะครับ การเป็นเด็ก เป็นสิ่งที่ดีพวกเราต่างเคยเป็นเด็กทั้งฝ่ายกายและฝ่ายวิญญาณ และเมื่อเรามาบังเกิดใหม่นะฮะ เราได้เป็นทารกก่อนแล้วเราก็เป็นเด็กแต่น่าเสียดายนะครับหลายคนยังคงอยู่ในสภาพเด็กทั้งๆที่ผ่านมานานแล้วพระเจ้าต้องการให้เราเติบโตขึ้นและเราเมื่อเราเติบโตขึ้นเราจะได้รับประโยชน์มากมายทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหน้า และหนทางที่จะเติบโตได้ไม่ต่างอะไรกับไฟร่างกายคือหนึ่งคุณต้องรับอาหารสองคุณจะต้อง ออกกำลังกายถ้าคุณจะตัดสินใจวันนี้ว่าคุณจะรับพระวจนะเป็นอาหารประจำวันของคุณ ทุกวันอ่านพระคัมภีร์ สองเมื่อสถานการณ์ใดๆเข้ามาคุณให้พระวจนะ เป็นทางเลือกของคุณที่คุณจะเดินไปตามพระวจนะ นั่นแหละคือการออกกำลังกายในฝ่ายวิญญาณ แล้วคุณจะได้รับประโยชน์ไม่ใช่บ้างนะครับเยอะ ทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหน้าให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับพระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะในวันนี้ ขอบพระคุณที่ให้ลูก ได้เป็นบุตรของพระองค์ เป็นเด็กของพระองค์ ลูกมีความปรารถนา ที่จะเติบโตขึ้น ฝ่ายวิญญาณ เพื่อที่ ลูกจะได้ทำทุกสิ่ง ที่พระองค์ทรงเรียก ลูกจะรับพระวจนะ เป็นทั้งอาหาร และน้ำนมอยู่เสมอ แล้วลูกจะออกกำลังกาย แล้วลูกเชื่อว่าการออกกำลังกายฝ่ายวิญญาณ คือการนำพระวจนะมาใช้นั้น จะทำให้ลูกได้เติบโต เกิดผลมากมาย เกิดผลแห่งความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความชื่นชมยินดี การรู้จักบังคับตนเอง และลูกจะได้รับ ผลที่ดี ผลแห่งความชอบธรรม และมีชีวิต ถวายเกียรติแด่พระองค์ ลูกจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไป ไม่ถูกซัดไปซัดมา หันไปเหมา ด้วยลมปากแห่งคำสั่งสอน แต่ลูกจะเจริญขึ้น ในพระคุณของพระองค์ ในความรักของพระองค์ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน เอาละครับ ผมขออวยพรนะครับ วันเด็กให้เด็กๆของพระเจ้าทั้งหลาย ได้เติบโตขึ้น นะครับ เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณด้วยกัน สำหรับท่านที่ชมทางวิดีโอนะครับ วันนี้คุณสามารถที่จะมีส่วน ในชีวิตของพระองค์ได้โดยการเชื่อและวางใจในพระองค์ หากคุณเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์แล้ว แล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงดีนะครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ไม่รู้ว่าจะอธิษฐานยังไงดีนะครับ ขั้นแรกคือคุณต้องรับพระองค์เข้ามาในชีวิตก่อน ผมอยากให้คุณอธิษฐานตามผมดังนี้นะครับ พระบิดาเจ้า ลูกขอรับ ชีวิตของพระคริสต์ เข้ามาในชีวิตของลูก ขอบพระคุณที่พระคริสต์ ได้สิ้นพระชนม์เพื่อลูก และในวันที่สาม พระองค์เป็นขึ้นจากความตาย ลูกเชื่อว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ตายเพื่อลูก ไถ่ลูกให้พ้นจากความตาย ลูกขอรับพระองค์ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ของลูกแต่ผู้เดียว ลูกจะติดตามพระองค์ เชื่อฟังพระองค์ ตลอดไป ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน หากคุณอธิษฐานจากหัวใจของคุณนะครับ พระเจ้าได้เข้ามาประทับอยู่ในชีวิตคุณแล้ว คุณได้เกิดใหม่แล้วนะครับ ผมอยากจะให้คุณเขียนมาเล่าให้เราฟังนะครับ ตามที่อยู่ที่อยู่ด้านล่างนี้ หากคุณต้องการรับการรักษา ผมอยากให้คุณวางมือในส่วนที่คุณเจ็บป่วย และด้วยความเชื่อนะครับ เราจะเชื่อร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เราสั่งให้โรคทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายของเขา จงออกไปจากร่างกายของเขา จงหายและเป็นปกติเดี๋ยวนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์ ผมอยากจะให้คุณได้ลุกขึ้น ทำในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ หากคุณไม่สามารถขยับคอให้คุณขยับคอนะครับ หากคุณเดินไม่สะดวกให้คุณลุกขึ้นเดิน หากคุณไม่สามารถยืดแขนได้ให้ยืด แล้วฤทธิ์เดชของพระเจ้าจะทำงานในร่างกายของคุณ แล้วผมอยากจะขอให้คุณเขียนมาเล่าให้เราฟังตามที่อยู่ข้างล่างนี้เช่นเดียวกัน